ให้คุณยายโบกมือ พอยังล่ะคุณยายตื่นเต้นบ่ค่ะ โอ้ยคุณยายพอเห็ดปวกพี่น้อง นั่น
ปวกแดง
เห็ดปวกแด
นี่บ่มีเขาจะต้องนี่เขาเคลียร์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 
งเห็ดปวกแดงค่ะพี่น้องเลี้ยงกันดูสิ เคลียร์เคลียร์ค่ะเคลียร์เพิ่นให้เฮาแล้ว
เคลียร์ เคลียร์เคลียร์
อือ สวัสดีค่ะนี่สารัดพาพี่น้องมาเลาะปลาเนาะค่ะ อันนี้เขามาหอดปลาแล้วดอกแรกแห้งมาในคุณยายสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมกัน
เก็บเห็ดน้ำกันนะพี่น้อง
นี่ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เห็ดดินสวยๆค่ะนี่ สวยค่ะ ไปเด้อพี่น้องบ้านเฮา มาเลาะปลาน้ำกันค่ะนี่ปลาไม้เนาะพี่น้องเขามาท่านเคยเขามาครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกของเฮามาเด้อสิโศกสิหมานบ่ มากระเบาตวนบากรกับคุณยาย ครับใหญ่แล้วผ้ามาเนาะ เห็ดเพิงเขากั้มค่ะพี่น้องนี่ เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้องงามๆเห็ดดินค่ะพี่น้องนี่โอ้ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยๆ เห็ดกอแดงค่ะพี่น้องโอ้ยดอกแข็งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ว้าวสวยงามมากค่ะนี่ พี่น้อง ว่าต้นว่าก่อนอยู่ กับคุณยาย เป็นไหนเนาะคุณยายพอบ่ค่ะ บ่พอค่ะ คุณยาย พามาป่าไม้คุณยายตื่นเต้นเนาะ นี่พี่น้องสารัดพอเห็ดปวกค่ะ
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบคุณยายว่าสองดอก อืม
อืม
ว้าวสวยๆค่ะดอกนึงดอกนึงดอกนึง ถือ คุณยายถือกันลากไม้ว้าวสวยงามค่ะ มีอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เลยค่ะคุณยายอู้ นี่ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องไปหลุดหาเห็ดน้ำคุณยายค่ะ ส่องเห็ดด้วยกันค่ะ นี่ห้อยเป็นเปลี่ยนห้อยค้นเขาอยู่นี่
ว่าเขาบอกตัวนะเขาบ้านสร้างเป็นเตียง
จักบ่หูไปทางไหนบุ บ่ต้นมาก่อนเขามาก่อนพี่น้องแต่ว่าสาลากับคุณยายตามหลังมา บ่พอเพิ่นเพิ่นไปทางไหนบุ เห็ดปวกดอกเดียวค่ะพี่น้องดอกเดียวดูๆกับบ่เป็นหยังดอกว่า
ปล่อยหลายๆดอก
เห็ดดินดอกตุ่มๆค่ะ เห็ดปวกพี่น้อง อือ วับส่วน ดอกสวยๆค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงค่ะพี่น้อง สองดอก ดินค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกนึงค่ะพี่น้อง ว้าวพอเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ
พอดูๆกันจีคือกันละเฮ็ดดอกเดียว
ดอกเดียวแต่ดูๆกับว่าเป็นหยังค่ะพี่น้อง ว้าวเห็ดอะไรเอ่ย
ดินมัน
เห็ดดิน
ดินมัน
เห็ดดินนะ อืม ดอกงามๆค่ะพี่น้อง คุณยายตัดขา ว้าวคุณยายพอเห็ดไข่ค่ะพี่น้องอู้ดอกสวยมาก อืม อู้ดอกใหญ่ค่ะ เพิ่นน่ะหมดเพิ่นก็ หอมเด้ นะ ป้าดตรงนี้สวยค่ะ พอเห็ดหยังเนาะพี่น้อง โอ้ เห็ดดินค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เห็ดดินออกเป็นกลุ่มเลยค่ะพี่น้องอ้าวคือจังฝนตกเนาะบัดนี้ ฝนตกมาจังไหนเนาะ คุณยายสิมาประพาสป้าเจอฝนอีกแล้วบัดนี้ ฝนตกอีกแล้วค่ะพี่น้องฝนกำลังลงเม็ดปอแปะ แต่ว่าถ้ายังท่านเขาป่าลึกเท่าไรเนาะ เห็ดเผิงค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงเขากำค่ะพี่น้อง
ลองนี่แล้วนะคุณแม่พ่อเฮ็ดเสีย
<laughs> คุณยายว่าพอเห็ดปวกอันดอกเดียว ดอกเดียวหลายๆเทื่อก็ได้ดอกเด้อว่าสัตว์ ว่าพอเป็นหมู่ฮะ นั่นพออีกแล้ว เออเห็นแต่ดากคุณยาย นั่นไงก็พออีกแล้วค่ะพี่น้อง ปวกดอกเดียว อืม ให้คุณยายโบกมือ พอยังแล้วคุณยายตื่นเต้นบ่ค่ะ โอ้ยคุณยายพอเห็ดปวกพี่น้อง นั่น
โอเค
เห็ดปวกแด
นี่ดอกนี่เอาไปที่นี่เอาเคลียร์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 
งเห็ดปวกแดงค่ะพี่น้องเลี้ยงกันดูสิ เคลียร์เคลียร์ค่ะเคลียร์เพิ่นให้เฮาแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อ้าว นี่นี่นี่ นี่ตุ๊ปุอยู่นี่ นั่น นั่นว่ามันเม็ดอัน ว่ามันเม็ดอีหยังอันผลผลไม้ป่าไหม เคลียร์บ้างเคลียร์บ้าง นี่อีกปะ เอามือลูบลูบ แต่เอามือลูบมันปะ
อืม
อู้นี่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 อีกอันนึงนี่
ดูเบิ้งดูเบิ้ง
นั่นนั่นนั่น อ๋อเห็นปะ พอแล้วพอแล้วนี่นี่นี่ คุณยายคุณยายเคลียร์หาเห็ดปวกพี่น้องเฮาพอเห็ดปวกแล้ว พอเห็ดปวกกลุ่มหนึงแต่ว่าเพิ่นน่ะ หัวก็ขึ้น
ดูเสียบดอกเดียว
เราต้องเคลียร์ค่ะพี่น้อง มันขึ้นไปทางพุ่น ดอกเดียวค่ะ นี่ โอ้โอ้ โอ้ เก็บไปคุณยายอ่ะ อ้าว ขาไหมอวบแท้
ใส่ดอกนึง
นี่ดอกนึง
เอาดอกปีก้อนเปียง
เอาดอกนี้ลูกใกล้ๆกันนะ อืม อืม สี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง อืมตัวตุ่มๆ งามๆเลยพี่น้องกำลังงามเลย กำลังตุ่มๆเลยพี่น้อง เห็ดอะไรคะคุณยาย มันคือเห็ดอะไร ทุกอีกบ่เห็นเอาขึ้นมาได้ เอ้ย อืม โอ้ยเน่าซ้ำพี่น้อง เน่า มีคนไปจับเพิ่นแล้วเลยเน่า ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาระสิหาคอยๆหาน้ำทางออกไปเนาะ ไปถาว่าต้นว่าปอนอยู่ข้างนอกกัน เฮาออกมาถาป้าตนป้ากรอยู่ข้างนอกพี่น้องคุณยายเราขูดขาเห็ดถา นางถาเพิ่นเข้าไปข้างในเนาะอันนี้เฮาอยู่ข้างนอกๆเฮาเราออกมาก่อนเพิ่นเพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้อง ขูดไว้ถ้าไปแกงแรงค่ะพี่น้องโอ้แกงแรงบ่ทันดอกนี่ บ่ทันแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไว้ถ้าไปแกงแกงเห็ดปวก คุณยายเราขูดขาออกก่อนค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะดอกงามงามพี่น้อง สวยงามค่ะ เราได้หลายดอกอยู่ตัวนี้ เห็ดปวกดอกเดียวก็มี นี่ค่ะพี่น้องเนี่ยเฮาออกมาพอกันแล้วบ่ต้นบ่าวกรออกมาแล้วเนาะค่ะ กับอัน เพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ลืมชื่อ
นมสีป่าแตกค่
หนุ่มสีป่า
สวัสดี
ะ
แตก
ค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามเพิ่นนำเด้อค่ะ
เจ๊นุ่มหนุ่มสีป่าแตก
มาเข้ามา หา หาซองเห็ดยามมื้อแลงเนาะ
ข้ามาเก็บเห็ด
มามาลองป่าใหม่ค่ะบ่ทันเคยเข้ามาในนี้นี่
จ้ะ มาคำคำ
มาค่ำๆฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วก็เลยพากันออกมาเร็วเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งกันผลงานเฮา อันนี้ก็สองป่าเนาะนี่
เห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่
พุ่นน่ะเห็ดไข่เห็ดไข่ป่านี่งามอีหลีพี่น้องพุ่น อันนี้ของบ่าวต้นบ่าวกร พูนของคุณยายกับของสารัตเนาะค่ะ
ๆยายหมันยายหมันอุ้ยเก่งหลายมักหลาย
เนี่ยคุณยาย คุณยายตาดีเด้อพี่น้องนี่เคลียร์เคลียร์พอเห็ดปวกเฮาได้เห็ดปวกเนาะพี่น้อง
ผู้เฒ่าได้เห็ดปวก
เห็ดปวกแดง
ได้ได้ก็ได้แกงหนึ่งอยู่เห็ดปวกแดงเห็ดปวกฟานเพิ่นว่า
เห็ดไข่
เห็ดเบิ่งเขาไข่เนี่ยล่ะ
เห็ดไข่ถอกำปั่น
ไข่ซ้ำกำปั้นซ้ำไข่เด็กเนาะ
เอาไปเล่นที่ไหน
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันเหมือนเดี๋ยวสิพามาลุยอีกที่หนึ่งค่ะรอให้ฝนหนักๆก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวเห็ดปวกก็สิออกเพิ่นว่าเฮาสิได้มาลุ้นน้ำกัน สวัสดีค่ะ
คนหนัก ว่าคนหนัก
สวัสดีครับ
ฝนลงเม็ดปะแปะปะแปะแล้วปะ